จากตรงนี้ ให้มันมีตัวเกียร์ที่สำรอง เกียร์สับกลับเข้ามาเกียร์เลี้ยวออกมาตรงนี้ แล้วก็มีเกียร์ตรงนี้ ถ้าเปลี่ยนจากตรงนี้ โอ้ เกียร์ออกมาตรงนี้ เกียร์ตรงนี้ เกียร์เกียร์ เกียร์นี้ เกียร์ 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 ของ ปุ๊บของซ้ายนะครับ ของซ้าย เกียร์ก็จะสั้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถดัดแปลงไทยประดิษฐ์นะครับ เป็นรถอยู่ในทีมงานของพรรธน์พลคนรากหญ้านะฮะ เป็นรถที่อยู่ทางภาคเหนือ อยู่ที่บ้านแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นรถของช่างป๊อบมิวสิกนะครับ เป็นรถคันที่สองด้วยนะฮะ ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่ารถคันที่สองของช่างป๊อบมิวสิกเนี่ยหรือว่าไอ้ป๊อปคนเดียวคนเดิมนี่แหละเป็นอย่างไรนะ วันนี้ ไอ้ป๊อปส่งคลิปวิดีโอมาให้ผม เป็นการให้ผมจะให้ยกหน้าที่ บรรยายให้กับไอ้ป๊อปนะครับบรรยายให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะว่ารถของไอ้ป๊อปนี่เป็นอย่างไร เอฟ ซี ที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางน่านนะฮะหรือว่าจะเป็นจังหวัดแพร่ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะฮะถ้า ชมคลิปนี้แล้ว ติดใจนะฮะติดใจรถของไอ้ป๊อปสูตรของไอ้ป๊อปนะฮะ โทรศัพท์หาไอ้ป๊อปได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ผมจะทิ้งไว้อยู่หน้าจอนะฮะแล้วก็อยู่หน้าเพจด้วยนะครับหน้าคลิปด้วยโอเค ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเราไปชมพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมไปชมกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมไอ้ป๊อบคนดีคนเดิมครับ ตอนนี้ ผมจะมาแนะนำการทำเกียร์ของ ทะเลทองครับ มันอาจจะทำซับซ้อนกว่ารุ่นอื่นๆนิดหน่อยนะครับแต่ก็ ก็ทำได้ครับเข้าได้ดีนะครับ นี่ภาพรวมของโครงรถทะเลทอง ครับ แล้วก็คันนี้ผมจะทำให้มันมีเกียร์ เกียร์เต่าเกียร์กระต่ายนะครับเป็นรถสามเกียร์ เต่าสามเกียร์กระต่ายสามเกียร์ก็จะเป็นหกเกียร์นะครับ โดยที่เริ่มต้นจากแนะนำการทำเกียร์เนาะ อันนี้ก็ยังทำมาเสร็จนะครับแต่ผมคิดว่า ทำแล้วอยากให้มันมี เกียร์โวยขึ้นมาเห็นหน่อยเกียร์จ้าตัวนี้นะครับ ก็ผมจะมาเพิ่มลูกเตะ เพิ่มมูลเลขจากต้นกำลังเครื่องตรงนี้นะครับ เพื่อมันมันมาเกี่ยวที่สองร่องใน นะครับและคลัตช์ตัดกำลังก็จะเตะอยู่ประมาณนี้นะครับ คลัตช์ตัดกำลัง คือถ้าเราเหยียบคลัตช์สายพานหย่อน เครื่องก็จะตัดกำลังจากตัวนี้นะฮะ ถ้าปล่อยปล่อยคลัตช์สายพานตัวนี้ก็จะตึง สองร่องในจะมาจากตัวเครื่อง ก็จะทำงานรถก็จะเดินนะครับ ส่วนแหม มันมีทั้งหมดอยู่ที่ผมใส่มูเล่นะครับมันจะมีอยู่สองตัวตัวละสามร่องเป็นหกร่อง สองร่องนี้มาจากเครื่องยนต์ สองร่องนี้ จะไปดึงที่ ที่มูเล่หลังตัวใหญ่ ก็คือเป็นเกียร์ของเต่านะฮะ โดยจะมีลูกเตะตัวนี้ ตัดกำลังจากตัวนี้ได้ตัวนะครับคือว่าถ้าเขาโยก โยกขึ้นมานะครับ มันก็หรือโยกลงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำตอนต่อไปนะครับเพื่อมาเตะสองร่องนี้ก็จะเป็นเกียร์เต่านะฮะ แล้วลูกเตะเดียวกัน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นร่องเรียบนะครับให้มันเตะหลังสายพานนะครับ ถ้าเป็นเกียร์กระต่ายมันก็จะมากด ห้องโมเลนอกนี่นะครับเป็นห้องน้อยลงก็ทำให้ ให้รอบการหมุนตัวเนี้ย โวยขึ้นก็จะเป็นเกียร์ของกระต่าย นะครับ ก็คือ นับมาที่โมเลนะครับโมเลหน้านะครับสองล้อนี้จากเครื่องยนต์สองล้อนี้ไปหาเกียร์ เต่าอีกหนึ่งร่องไปหาเกียร์กระต่ายและหนึ่งร่องที่เหลือ เราสามารถทำเป็นเบรก เป็นเบรกช่วย ได้นะครับทั้งที่ ตัวนี้ก็มีเบรกอยู่แล้ว เขาก็กลัวเบรกไปอยู่หรือวิ่งไวๆนะครับ ร่องสายพานที่เหลือเนี่ย เรายังเอาสายพาน มามามาไว้ในนี้ ทำเป็นเบรกดึงเพื่อเบรกตรงนี้ช่วยได้อีกหนึ่งร่อง หรือไปใช้ประโยชน์อื่นไปหลากชุดตัวอื่นก็ได้นะครับ เรามาดู การทำเกียร์ เกียร์นี่ถ้าผมเอาไว้ผักอันนี้ผักซ้ายรถนะครับ มันก็มีติดหลายอย่างผมเลยย่ายมาไว้ทางขวาเอามาไว้มือขวานะครับ เกียร์ของทะเลทองรุ่นนี้ นะครับเกียร์ถอยอยู่ซ้ายเกียร์หนึ่งอยู่ขวา เรียกเกียร์เกียร์สองต้องดึงถอยหลังมาเข้าฝั่งซ้าย ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมืดโอเค ด้านหลังเนี่ยผมผมจะไปใช้โซ่ครับ โซ่มันแต่มันมีหย่อนยาน มันแต่โซ่หย่อนมันทำให้เข้าเกียร์ยาก ผมจะเป็นกระเดื่องดึงนะครับ ตัวนี้แล้วมีตัวนี้เป็นเกียร์ปรับ ปรับสั้นยาวได้บางเตื้อบางเตื้อเกียร์เนี่ยเขาเขาเข้าหันเดิมๆตอนรถเขาโยกมาขนาดนี้ เกียร์ถึงจะเข้า ในอยู่กลางแล้วก็โยกไปขนาดนี้เกียร์ถึงจะเข้านะครับ ประเด็นนี้ผมได้ทำ ดัดแปลงเกียร์ตัวนี้ คือตัวกระเดื่องเกียร์ตั้งหน้าเลยครับแค่โยกนิดเดียวมันเข้าแล้วครับ มันอยู่ตรงกลางโยกขวานิดเดียวมันเข้าแล้วครับ และเกียร์สองที่ว่ามันถอยหลัง รถรุ่นนี้นะครับ ถ้าเขาเกียร์สองตอนดึงแกนนี้จะยืดออกมาแล้วก็เข้าไปทางซ้าย เดี๋ยวจะโยกให้ดูนะครับ นี่นะครับพอโยกตัวนี้ถอยหลังมา อ่าตรงนี้ก็จะยืดออกมาเห็นไหมครับเห็นขาวๆนี่ครับมันยืดออกมาครับ ยืดออกมาแล้วเราพักไป ไปทางทางปุ๊บทางทางซ้ายนะครับ ทางซ้าย เกียร์ก็จะเข้าเป็นเกียร์สอง นะครับ การทำงานของเกียร์ตัวนี้นะครับตอนนี้ผมเอาจากเดิมๆของรถมาครับ แล้วในนี่นะครับปลายเกียร์นะ ต้องเชื่อมทำให้ใหม่นะครับ เพราะว่ารถ รถตัวนี้มันใจมามันอาจจะมีซึกหล่อครับของเล็กผมก็ออกคอกแล้วก็เจียร์ทำให้ใหม่มันก็เลยว่า โยกแค่นิดเดียวนะมันจะเข้าเลยนะครับเกียร์ นี่โยกมาข้างหน้านะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนี้ อ่านี่เกียร์หนึ่งเนี่ย อ่าเกียร์หนึ่งเนี่ยปกติหันห้อยเก่านะครับเจ้าเก่าเป็นใจมาจต้องเข้ามาถึงเพศถึงจะเข้าอันนี้เดี๋ยวนี้ขยับแค่นี้เข้าแล้วครับ เนี่ยแค่นี้ ครึ่งเดียว ครึ่งเดียวนี้เกียร์ทำงานแล้วครับ โยกกลับมาเป็นเกียร์ว่างนี่อยู่เกียร์ว่างครับ เนี่ยผมหมุนโมเลดูได้นี่เป็นเกียร์ว่างนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเกียร์ถอยเดี๋ยวนะ อ่าเกียร์ถอยก็เข้าแค่นี้ มันจะเป็นต้องขยับมาจนถึงโจนขอบนี่ครับเข้าแค่นี้เข้าแล้วครับ เกียร์ว่างเกียร์หนึ่งเกียร์ว่างเกียร์ถอย เข้าแค่นี้การขยับเกียร์จะ ชิดกว่าเดิม นะครับ เกียร์ว่างนะครับ เข้าง่ายครับ เกียร์หนึ่งเกียร์ว่าง เกียร์ถอย เกียร์สองดึงถอยหลัง ผลักไปทางนี้นะครับต้องหมุนมุนเลนนิดนึงครับอ่านี่เกียร์สอง เกียร์สองก็เข้ามาแค่นี้ มันมาถึงโจรแล้วครับ นี่เกียร์ว่าง เกียร์สอง เกียร์ว่าง ดันไปข้างหน้า เกียร์หนึ่งผลักขวา เกียร์ถอยผลักซ้าย นะครับ ดึงถอยหลังผลักซ้ายเป็นเกียร์สอง การเข้าเกียร์ง่ายครับ ส่วนตรงนี้ บูท บูทตรงนี้นะครับ เป็นบูทหกหุนนะครับ บูทตัวนี้เป็นบูทหนึ่งนิ้ว ไอ้แกนแกนเกียร์นี่ก็ของเดิมรถมันนะครับ ผมมาทำไว้ด้านข้างครับ และส่วนตัวนี้ บูทหนึ่งนิ้วเนี่ยกับตัวเนี้ยกับตัวรถเนี่ยเชื่อมติดกัน แต่ในนี้ต้องหมุนได้ถอยได้ก็เป็นปอกมันครับเป็นบูทนะครับ ส่วนแหวนตัวนี้เขากันไว้ตอนเขาดึงถอยหลังมาให้บูทมันรุดเข้ามาทางในเขาตัวนี้คือเชื่อมตายตายตัวติดกับแกนนะครับ เนี่ยตอนเขาดึงถอยหลัง นะครับเนี่ย นี่เชื่อมไปเลยนะครับ และส่วนตัวนอกก็ใส่แหวนหนึ่งตัวตอนเราดึงกลับ เนี่ย ดึงกลับตอนนี้ก็จะโจนไว้ นะครับ ส่วนส่วนนี้เป็นแกนแกนไปหาเกียร์นะครับ เล็กแผ่นตีใส่นี่คือ มันเกิดกันมันโยกมันอย่างนี้ครับใส่เพิ่มความแข็งแรงครับ อ่าเอาไว้เกียร์สอง เดี๋ยวผมให้ดูมุมก่อนครับ อ่า เกียร์สอง เกียร์ว่าง ขยับนิดเดียวครับเกียร์สอง เกียร์ว่าง นะเดี๋ยวให้ดูเกียร์หนึ่ง เกียร์ถอยนะฮะ อ่านะครับ อันนี้ อ่าเกียร์ถอย เกียร์ว่างเกียร์หนึ่งนะฮะ เกียร์ว่าง เกียร์ถอย เกียร์ว่างเกียร์หนึ่งนะครับ นี่ครับการทำเกียร์ของโครงทะเลทองนะครับ ดึงถอยหลังเดินหน้าถอยหลังมานะครับนี่ถอยหลัง มาหาเกียร์สอง อยู่หน้าก็คือมีเกียร์ถอยไปฝั่งนี้เกียร์หนึ่งไปฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มทำบังโคลน ทำบังโคลนคันนี้จะทำบังโคลนเผื่อ เพื่ออนาคตจะอัปเกรดยางล้อใหญ่กว่านี้ หรือไว้ลงนาลมตีล้อเล็กตี ภาคกลางเขาใช้กันนะครับ ตีเล็บเล็บไอ้ใบห้องใบเล็บมันตีใหญ่กว่านี้ครับ ใส่ล้อใหญ่ได้ครับ ก็ทำเผื่อไว้ครับ ครับขอจบการรีวิวตัวอี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ